Just now you keep dying. You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. I know you just reset each time I beat ya, but I'll always be right back here to meet ya. I know you're made.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม The Over นะครับผมเดี๋ยว วันนี้ผมพาทุกคนมาดู Elite Pass นะครับผมซีซั่นใหม่นะ มันจะมาเร็วๆนี้นะครับผมนะ ก็อันนี้เป็นซีซั่นที่ 26 นะ ที่ผมจะพาไปดูคือซีซั่นที่ 27 นะครับผมนะ ก็มันจะมาในอาทิตย์อีก 2 อาทิตย์นะ อีกไม่ถึง 2 อาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าครับผม ว่าสวยขนาดไหนครับผม ไปกันเลย นี่ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นเสื้อแล้วก็รูปนะครับผม ก็นี่ฮะ โอ้โห คาตานะนะฮะ บอกเลยอย่างแจ่มนะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นนี่ครับ สกินรถสปอร์ตนะ สวยสวย คือแบบสวยนะ นี่ก็เป็นแบนเนอร์นะครับผม แล้วก็เสื้อนะครับผม อันนี้ก็เป็นชุดของผู้หญิงนะครับผม โอเค ได้อยู่สวยเลย มันมีแต่ชุดแบบซากุระนะครับผมออกมานะ ไม่ใช่ดิ แนวญี่ปุ่น แนวอนิเมะนะ นี่ก็จะเป็นสกินซองพกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อของสายฟรีนะครับผม นี่ก็เป็นแบนเนอร์ธรรมดานะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นสกินระเบิดนะ น่าจะใช่นะครับผม นี่ก็เป็นไอ้กล่องศพนะครับผม มีซูชินะครับผม นี่ก็เป็นแอร์บอร์ดปลาสลับฉลาม ใช่ปะวะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าของสายฟรีนะครับผม ก็เป็นปลาแล้วก็แมวนะครับผม จิ้งจอกปะวะ อันนี้ก็เป็นของสายเติมนะครับผม อันนี้ก็เป็นซูชิเหมือนเดิมนะครับผม ซูชิ แล้วก็อันนี้เป็นปลานะ นี่มาถึงชุดของผู้ชายนะครับผม สวยนะครับผม มีรอยสักเต็มตัวแล้วนะ ก็รวมๆแล้วก็สวยทุกอย่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย